พี่น้องเอ้ย
โดย
มาแต่สวน
มาแต่ชวน
โอ้โห
ทงเออให้หมดเจ้า นี่กระทง
บ่เก็บไปกินบ่
อะไรนะกระทงนี่
โอ้ย อ่าบ่มีกินแต่ว่ามีน้ำใจพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะอ่า
ให้ใจเธอ
โดย <laughs>
กล้วยบ่แม่
อ่า
โดย
โอ้ยเนาะ
เอาพี่น้องเนาะ หวนคืนมาอ่าอีกครั้งหนึ่งมาหาทั้ง อายะปุ่นพี่น้องเนาะก็ บ่ได้มาหาเราก็ หลายมื้อได้สิปลายมื้อเลยพี่น้องเนาะ อ่ามาเยี่ยมมายามมันก่อนเป็นจังไดเนาะหลังจากที่ว่า ตอนนั้นเนาะอ่าเราไปขายผักขายหญ้าแล้วก็มาบุญก็ตามหาเราฮอดเฮือนพี่น้องเนาะ
หาทุกยากไปลูกเอ้ยหานี่เออ
เราก็ได้ไปซื้อข้าวซื้อน้ำแล้วบ่พี่น้องเนาะเอาก่อนอื่น
อาบแน่
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ
เออ
บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาบุญบ้านป่าอีกแล้วเนาะมาเยี่ยมมายามทั้ง อายะปุ่นเนาะ
เอออย่าเปื้อนก็นะ
อืมสบายดีสบายดี
สบายดีบ่ลูกเอ้ย
อ่าโต สิไปใช้มื้อนี้น่ะ
อยู่เฮือนหาไม่ได้ไปหาเมื่อยอะไร
เมื่อยอลี
เออเมื่อยยัง
อ๋อ บ่ได้ไปหยังเลย
งานก็ชื่อไข่หมดแล้วลูก
หมดแล้ว
เออโดยื
อ ม โดย
กินแต่ข้าวในหมดข้าวลูก
อืมอันมื้อนั้นได้ซื้ออยู่บ่
นี่นี่
บ่มื้ออันเฮาเอาเงินให้ได้ซื้ออยู่บ่
ชื่อแล้ว
ซื้อซื้อจักโล
หกโล
ซื้อหกโล
อืม
คือซื้อหน่อยแท้
เอาแพงโพดนะลูกเอ้ย
<laughs> บ่เอ้ยซื้อเท่าไหร่ก็ ฮะ
หานี่
เอ้าเอาเงินให้มื้อนั้นซื้อบ่ได้ซื้อบ่
ชื่อแล้วข้าวหมดข้าวกินนั่น
หมดอีกแล้ว
หมดเอ
<laughs>
หมดเลย
อืม
กินกินนั่นนี่
โดย อ่า
กินแต่ข้าวลวกผัดนั่นแหละ
อืม โดย
ลวกผัดเอองานนั่นกินชื่อเก่าก็กินหมด
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อืม
หานี่โอ้ทุก
โดยโดย
งาน ลูกให้เฮาหกแสนหมด
หมดเลย
หมดเลย
ฮะ
หาในทุกเม
<laughs> โดยเอานั่งลงก่อนซะเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยยืน ฮ่าช่วงนี้บ่ได้ไปไสติ
ไม่ได้ไปยัง อยู่เฮือน
อ๋อบ่ได้ไปจักมื้อแล้วนี่น่ะ
โอ้ชามชีมือนี่ไม่ได้ไปสิบมือนี่
บ่
ตั้งแต่อยู่เฮือนกินไผ่นะ
อืม
ข้าวก็ยาก ได้ได้ได้ตามแต่หยดได้
โดย อ่า
ได้หันทายก็
บ่ได้ไปหลายมื้อแล้วเนาะ
ไม่ได้ไปลายมือแล้ว
ตั้งแต่มื้อเรามาหามื้อนั้นบ่ได้ไปเลยบ่
ไม่ได้ไปเลย
อ๋อ
ไปก็เมื่อย
เมื่อยแฮงแล้ว
เมื่อยแห้ง
อ่าโดยอยู่เรือนคุมื้อนี้
ครูครูอยู่เฮือนหมดเฮานี่
อืม โดยเฮ็ดได้ไดจะเข้าเบิดละบาดนี้
ยังโลหนึ่ง
ยังโลหนึ่ง
ยังโลหนึ่งกินชนะชนะชนะเอ๊ะมากินเฮอเอ็มก็หมดข้าวอยากกินไผ่โลเอ้ย
อืม บ่
เฮานี่
มีตู้บ่ไปขายผักเอาเงินไสซื้อข้าวบัดนี้ ฮะ แม่ตู้บ่ไปขายผักจะเอาเงินใช้ไปซื้อข้าวบัดนี้
ไปซื้อข้าวแล้ว
ฮะ
หมดกิน
อ่า
หกแสนให้ลูกให้เฮานี่ลูกเอ้ย
ได้ <laughs> บ่ได้ไปขายผักช้ำเดี๋ยวนี้เนาะ
ไม่ได้ไปขายทำผัก
อ่า
เจ้ามาบ่กล้วยบ่หาได้กล้วยหันกล้วยดิบได้ลูก
อืมกล้วยดิบนี่ได้ไปขายอยู่บ่
บ่
บ่ได้ไปคือกัน
อยู่เหือนเอาเอาแว่นเหือนนี่
อืม
กล้วยดิบขึ้นลูกอย่าเอ็นนะเอาได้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 
ได้อ่า
แล้วแม่เอ้ยหาจะกินกล้วยดิบก็ตามมามาเลย
แม่ตู้อยากอยากเอากล้วยดิบกล้วยดิบให้เฮา
เอากล้วยดิบนี่
อืมบ่บ่เป็นหยังดอกตู้
ตัดแล้วกล้วย
ฮะ
ตัดแล้วกล้วยดูเฮือนไม่หาแว่น
อยู่เรือนไผ
เฮือนเฮานี่
เรือนนี่บ่
เออ
จักเครือจักเครือ
โดย เธอน้อง
เครือหนึ่ง
ไม่ได้เฮิงละกล้วยนะลูกเออ
อ่าแม่ตู้ตัดไว้แล้วเครือหนึ่ง
เออ
แม่ตู้สิเอาไปขายบ่หรือว่าแนวใด
ไม่ได้ไปขาย
ฮะ
ไกล เขาไม่ได้ไปขายกล้วย
อืม
หนักไอ้ลิ้นกล้วยดิบ
กล้วยดิบบ่ไหว
เออบ่ไหวเขาบะเขามาชื่อกล้วยดิบเขาชื่อเขาชื่อ
มันหนัก เขาบ่ซื้อ
กล้วยชุก
อืม
นี่
<laughs>
นั่นก็มาได้หมดเท่านั้นนี่จะเบิ่งกระทงเฮานี่ลูกเอ้ย
หือ
ไม่ได้ทำ
หือ
นี่
เบิดเลย
หมดเลยค่ะหมดเขาชื่อข้าวนี่ร้านชื่อข้าวนี่ไม่ได้อย่างนี่
อืม โดย
หาทุกโอ้ลูก
อาๆทุกข์ยากเนาะ
ทุกอย่าง เออ
อ่า
ได้เรื่องจะ
<laughs> อืมโดยเนาะ
เออ
อ่าคือช่วงนี้บ่ได้ไปไสเลย
ไม่ได้ไปอยู่เฮือน
อืม
ไปหาผักผักกับเขาไปชื่อได้ได้แก้แก้อันแก้แก้อันเจ้ย
<laughs>
เจ้ย
บ่หยอกกันบ่หยอกกัน
อย่ายอกอันช่างอันโยบอาจารย์จะกะ
ผักก็เพิ่นบ่ซื้อบ่
บ่
ขายบ่ได้แล้ว
ขายบ่ได้เขาไปชื่อผักบ่
อ๋อ
มีแต่ผักเก็บผักกูดเก็บมันเขาบ่ได้
โดย
เขาบ่อยากชื่อ
บ่อยากซื้อเนาะ
ลายแล้วเออโดย
อืมบ่ได้ลงตักน้ำบ่มื้อนี้
บี
ฮะ
เขาไม่ได้ไปตักไปตักนึ่งหนำ
บ่ได้ตักมื้อนี้
ไม่ได้ตัก
บ่ได้ตักจักมื้อแล้ว
โอ้ชิบมือชามมือเนี่ยลานตัก
ให้หลานบัดนี้
ให้ลานตักนำเขาไม่ได้ตัก
อ๋อเมื่อย
เมื่อย เออ
อ่าเมื่อยแรงติเดี๋ยวนี้
จักมา โดย
อ่าอ่าๆโดยอ้าวพี่น้องเนาะ
เฮาจุกเออเฮาตัดกล้วยน่ะ ยังกะลูกไปกะวันอามากินกล้วยเฮาไปอยากเงินนะลูก
ฮะ
ให้เจ้ากินกล้วยกล้วยเด็บวันนะเฮือนเจ้ามันอามามันชุกประชำ
แม่ตู้แม่ตู้สิเอากล้วยให้เรามากิน
เออ
บ่
โดย
อืมแม่ตู้เด้แม่ตู้กินบ่
เออโดย
ฮะแม่ตู้มีกินอยู่บ่
มีแล้ว
มีแล้ว
เออให้ให้ลูกอามา
อ๋อ อืม
กล้วย
ให้ลูกเอามาเอามาแต่ไสน่ะ
เออ อามาตัวชวน
เอามาแต่สวนสวนตนเองนี่บ่
โดย
อ๋อบัดบัดนี้แม่ตู้สิมาให้เรามากินบ่
ให้ ให้เจ้า
อืมให้ให้จักอันให้จักอัน
หมดนั่นน่ะ
เบิดอันนั้นเลย
เจ้ามากิน
อ๋ออยู่ไสเดี๋ยวนี้ไส
นี่นี่นี่
ไผ
อ้าวแม่เลือกเปลี่ยนเอาไปลุ่นน่ะ
<laughs> อยู่เฮือนนี่บ่
เออ
เออใช้ไปเบิ่งดูไปขึ้นถึงเฮือนไป อ่า
เฮือนเฮือนบ่ลูก
โดยไป
เอาได้
ไปไป
ลง
อ่าเราสิเอากล้วยให้มื้อกินแล้วว่ะ
ให้
อ่า
ให้ลูกมา
เอาขึ้นเทิงก่อนพี่น้องเอ้ย อึ๊บ เฮ็ดหยังกันนี่ มันคือหยังน่ะ อ๋อตัว
ดักแดงอะกี
ดักแด้บ่นี่น่ะ
เออดักแด้น่ะเอามากินนะลูกเอ้ย
เอามากิน
เออจะเอามากินนะ
อืม
นี่จังไหนมันชุกในกล้วยน่ะ
โดย
ตัดนี่ตัด
ตึงดีเนาะนี่
ราคาราคาลูก
ตัดรอถ่าเอาบ่
เออทาเจ้า อันนี้ชุกเออ คนไป กินชุกคนกินก็ไม่อยากกินนะ ยัน มาอายมาอายอยากกินกล้วย
บ่เป็นหยังดอกมีตู้เก็บไปกินเด้อ
บ่หาอยากกิน
เวลา
แม่
เวลาอยากกินข้าวแห้งๆกินกล้วยแทนข้าวนี่
เออ
อืมมันมีเครือเดียวหนึงบ่เป็นหยังดอก
เอามากินเอามากินเฮาไม่อยากเงินนะลูก
ฮะ ให้กินที่ชื่อพอบ่อยากเอาเงิน
เออ
อืม โดยโดย อันนี้เสียดยังสิขั่วกินบ่นี่น่ะ ฮะ สิขั่วกินบ่นี่น่ะ
กิน
บ่ว่า
บ้าง
บ้งเด้นี่น่ะ
แมงดกแดก
บ่
ดักแด้
บ่แม่นดักแด้บ้งนี่น่ะ
ว่องจะดูเห็นบ่
เออ
เออเฮาก็ดักแด้
อ๋อ ตุสิกินแบบนี้เลย บ่ว่า
บ่ว่า
อืมขั่วแบบนี้กินเลย
บ่มีอาหารกิน
บ่มีอาหารกิน
อาหารกินก็บ่มีนะลูกเอ้ย
โดย
ให้ตัดนี่นี่นะลูก
ฮะ
จะมาเด้อ
อันนี้สิสิตัดให้เฮา
เออ
แม่ตู้มีกินอยู่บ่
กินแล้วเฮา
โดย โอ้ตัดให้พี่น้องระวังระวังผ้าเด้อ โอ้กล้วยเราตึงดีพี่น้องเลยเนาะ
ตึงเลย
ง่ายดี ครับ เอาพี่น้องเลยเนาะ กล้วย กล้วยธรรมชาติเลยพี่น้อง
โดย
มาแต่สวน
มาแต่ชวน
โอ้โห
เอามากิน
ดีตึงครับ
ตึงเลย
เอาให้เอาให้ลูกแล้วแม่จะกินใช่บัดนี้
เฮาก็ลายแล้วกินมันบ่อยากบ่มีอึดเฮา
มีพอมีกินอยู่ดิ
กินแล้ว
อันนี้ไปเก็บเอาแบบไรนี่นะ
ตัด
ตลาด
ทางโลงมัน
ฮะ
ทางโลงอยู่ตลาดพุ่น
โอ้มันมันอยู่ในใบยังนี่นะ
อยู่แล้ว
อ่าสิคั่วกินแบบนี้เลย
อืม
อันนี้คือตอนเก็บมาเนี่ยมันเป็นแบบใดนี่นะเป็นแบบโตแบบนี้บ่
แบบนี้เอ้ย
แบบนี้แล้วใช่จ้ะคือว่าเพิ่นว่าให้มันเป็นดักแด้
ดักแด้
อันนี้มันเป็นบ้งอันนี้นะ
มันจ้ามักเล็กนะ
ฮะ
มันกินมักเล็ก
กินผักกิเล็ก
เออผักเล็กมันกิน
อื มอันนี้คือกินแบบนี้เลยนี่เนาะขั่วกินแบบนี้เลย
โดย
บ้งเลยนี่นะบ่แม่นดักแด้ได้นี่นะ
เจ้ามันว่องหามันดักแด้
เออกินอันนี้กับข้าวนะ
โดย
อืมอืมอืมบ่บ่ย่านบ่อีละบ่ย่านบ่
มันมาย่าน
โอ้ย
สองคนเท่านั้นก็เก็บ
บ่เก็บอันนี้มากินนะ <laughs> เป็นตาย่านเนาะอาหารพื้นบ้านเพิ่นพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่มีแนวกิน คนทางนี้เพิ่นนิยมกินอันน่ะอันนี้พี่น้องเนาะอ่าเพิ่นเอิ้นแมงดักแด้
อืม
อืมมันมันเป็นจั่งใดมันแซ่บบ่มันมันบ่
แซ่บได้ลูก
ฮะแซ่บอืมโดย
บ่แซ่บแล้วก็กินเนาะมีหาร
บ่แซ่บก็ต้องกินเนาะ
บ่มีหานบ่แซ่บก็กินโดด
บ่แซ่บก็กินเนาะมีหารกิน
บ่มีอาหารกินโอ้ทางมีตู้กับพันกล้วยให้อยู่พี่น้องเนาะอ๋อยับไปครับยับไปก่อน
จ้าจ้าจ้าอันอันได้เยิงจ้าจ้า
อืม
ลูกอายลูกอายลูกอาย
เลือไอ้ลูก
อืมเจ้าบ่ย้านบ่บ่งอะเจ้าบ่ย้านบ่เจ้าบ่ย้านบ่บ่ง
แกน่ะ
ใครคิดว่าได้ลนไม่กรนนะที
อืม อืมโดยเอา
หาทาลูก
โดย
ลูกไปก็มากิน
อืม
กูเวนนะ
อืมโอ้ทดสอบให้พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ถือว่าบ่ได้ไปขายแล้วพักเนาะ
บ่
อ๋อ
เมื่อยขายลูกเอ้ยอยากขายก็อยู่เฮือนแหละ
เมื่อย อยากเข้าก็อยู่เรือน
อืม
อืม
ไปจะเมื่อย
ไปก็เมื่อยบ่ไหวแล้วเนาะ
ไปขายเขาบ่ยาก
อืมนี่ตึงคักก็ดีเนาะ
เอามากินทุกข้ามมือก็ทุกแล้ว
โดย
มือ
อ่าคือสิให้เราหลายแท้ตุคือสิให้
ให้เจ้าเลย
หึให้เบิดนี่บ่
ใช่มากระทงเออให้หมดเจ้า
อ๋อ
นี่กระทง
บ่เก็บไว้กินบ่
อะไรนะกระทงนี่
โดยโดยอาๆอันนี้คั่วใส่หยังนี่แบบว่าใส่เกลือแป้งนัวแล้วกินเลยบ่อ๋อโดยโดยอืมมันมีแต่หน้าแล้งนี่บ่นี่น่ะอันเก็บมากินนี่หรือว่าตลอดช่วงหน้าฝนก็มีบ่
บ่ไปแค่ไปผู้อื่น
นี่
อืม
นี่เอามา
คิดว่าคิดว่ากินแบบว่าเป็นดักแด้คืออันว่าอันดักแด้อันแบบหนึ่งอะนะอันนี้ยังเป็นยัง
เออ เจ้าก็บ้องหากระดักแด้
ยังเป็นบ้งอยู่เนาะ
เออ
อ๋อบ้งนะทางเราเอิ้นอันนี้นะเพราะว่า
โดย เจ้าก็ว่องหากระดักแด้
ยังเป็นตัว ยังเป็นตัวบ้งอยู่เว้ยมักนาวแตก <laughs>
อืม
เจ้าเคยกินบ่อีหล่ะ
กิน
บ่ย้านบ่ฮะกินบ่จักอะ
กิน
กินเบิดคุคนเลยเออเบิดหมู่บ้านนี่กินเบิดเลยบ่อ๋อว่าง่ายตั้งแต่พ่อแต่แม่พากินเนาะตู้เนาะอืมอืมอืม
นี่
<laughs> โอ้
นี่เอามาลูก
ของฝาก
โอ้ยทุกนี่
จากแม่ตู้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ทุกยาก
ใช่ใช่ใช่
เด้อแม่ก็ทองแล้วลูก
โดยอ่าบ่มีกินแต่ว่ามีน้ำใจพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะอ่ารู้จักแบ่งปันเป็นแนวนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเพิ่นบ่มีกินอยู่แต่ว่าเพิ่นอันอยากพยายามให้เราเนาะ
เออ
ว่าบุญว่าว่าบ่เอาเราก็จักสิเอาให้คือเก่าเอาซั่นก็สิรับเอาเด้อตู้เด้อ
โดย
เนาะยันเสียน้ำมกน้ำใจพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อนี้มื้อนี้น่ะสิได้อันนี้บ่กินแลงน่ะได้แมงดักแด้นี่บ่
โดย กิน เล่นกินดักแด้นี่
อืมกินเบิดครอบครัวเลย
ไม่ได้ดักแด้นะไม่ได้กินอย่างไม่ได้อาหารกินฮะ
เบิด เบิดทุกคนเลยเนาะอืม
ทุกคน หลายคนไปเอา
โดยอ่าๆหลายคนเก็บเนาะ
โดย
อันอันว่านั่นน่ะคือขังไว้กินอีกแม่นบ่น่ะขังขังไว้กินอีก
มื้ออื่นสิกิน
เมื่ออื่นกินนี่เมื่อนี้กินนี่
อื ม โดยนี่ก็คือ
ต้ม
ล้างน้ำแล้วคั่วใส่ไฟใส่เกลือแป้งนัว
โดย โดย
จ้ำแจ่วกินเลย
โดย
อื
กินเลย
มโดยโดย
โอเค
นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูนี่คือบ้งเนาะบ่แม่นบ่แม่นแมงนักแด้พี่น้องเอ้ย
เออ เออ
อืม
ที่บ้องอะไร
อืมอืมอืมเนาะมันกินใบผักขี้เหล็กเนาะ
โดย
อืมโดยโดย
บ้านเรียนปอกได้
อ่ะ อ่าขอมกจอบใจเด้อตู้เด้อเอากล้วยฝากเด้อ
จ้า
อ่าโตเนาะ
อามากินในรถนั่นนะ
โดยโดยอ่าสองสามมื้อก็สุกเนาะตู้เนาะ
โดย
อืม
เด็กกระเบา
อ่าอ่า <laughs> อ่าอันนี้อันนี้ในสวนมีตู้เองบ่ในสวนไผนี่นะ
พุ่นชนไก่
ไกลบ่มีมีมีจักต้นหรือมีหลาย
มีแต่ใน
มีหลายกกอยู่บ่กล้วยนี่
มีแต่ลายเด้อ
ลาย
ฮะ
ลายชะน้อย
บ่ลาย
บ่หลาย
ลายชะน้อย
ขายบ่ได้บ่
ขายบ่ได้
ขายก็บ่ได้จังกินนั่น
อืม บ่ มันต้องหลายบ่จึงขายได้
เออลายขายได้
อืมอันนี้ขายมันบ่มีคนซื้อ
มันมีคนชื่อลูก
คำว่าขายนี่เครือเท่าไหร่ก็เครือหนึ่งอะตุ
อันนี้
อ่า
เจ็ดแปดพัน
จะ
เจ็ดแปดพันเครือหนึ่งเนาะ
แปด แปดพัน
อืมขายถูกดีกล้วยเนาะ
สิบแปดพัน
อ่าอ่าอ่ายอมรับเลยพี่น้องเนาะว่า
โดยลูก
อ่า
หาถูกแล้วลูกเออ
โดย
ให้
อ่าปัจจุบันนี้คือเมื่อยแฮง
โดย
อ่าตั้งแต่บ่าวบุญมาหาตอนนี้ตอนนั้นน่ะคือยังบ่ได้ไปไสเลยเนาะตู้เนาะ
โดย
อ่าโดยอ่าคือแม่ตู้ตั้งแต่ยุคสมัยสงครามพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า
อ่าอยู่ในดุมสิบปลายปีบ่
โดย
อื ม คุมเลิกอยู่บ่ตุ เลิกอยู่บ่
ขึ้นรถว่ะ
อันขุมมันเจ้าลี่ตั้งแต่สมัยระเบิดนะ
โอ้ยย้อนย้อนยิงไง
อ่ะ
ย้อนยิงนี่ลายเลยลูกเอ้ย
อืม เลิกอยู่บ่อันว่าเพิ่นขุดขุดลงอันเฮาลงไปลี่อยู่น่ะ
โดย
เลิกบ่
จาก
อ๋อ
ขุดขุดกว้าง
ขุดกว้าง
ซ้ำเฮือนนี่แหละ
อ๋อ แล้ว
ขุดกระเด็น
แล้วเฮาเอาหยังปกเทิงๆมันบัดนี้
อ่าไม้
เอาไม้
เอาไม้จะทมกระเด็น
อ๋อ ถมขี้ดินลงเลย
โดย
ฝนตกมามันบ่บ่เปียกเบิดบ่
บ่บ่เปียกทำ
อ๋อ ยามใดยามว่าฝนตกมาน่ะมันเปียกเบิดมันเป็นอะไร
บ่ บ่เปียก
อืม อ่าๆเนาะ ถามเราเรื่องราวเก่าๆพี่น้องเอ้ย
เออ
อ่า
เฮาเอ้ยได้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 
ถือว่าอยู่ อ่าตั้งแต่สงครามเนาะ
ได้ จะเนี่ย
อ่ายังได้ยังอยู่นำลูกนำหลานอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยหาทุกนี้หาให้
ฮะ
แต่แต่เช้าเฮาให้
ให้หยังตุ
ให้อยากเข้า
ให้อยากเข้า
มีกลม ลานแอนหายมีกลมฉ่ำ
อื
แดดนี่
ม
อันนี้ก็แดดนี่
ไปแบบที่แบบแกแบบ
จน โอ้ทุกทุกทุก
โดย อาๆๆโดย ฮ่าตอนนี้ข้าวเหลือจักโลนะตัวน่ะ
ข้าว
โดย
รอเนอะกินเจอตีบะอิ่มก็ตามนอนซื่อๆนอน
บ่อิ่มก็นอนซื่อๆอ๋อ
นอนซื่อๆอาหารกินก็ไม่ได้ลูกเอ้ยเฮานี่
โดย อา
กินแต่ผักแน่
กินแต่ผักเนาะ
เออผักมันต้นผักกูด
อืม
ยอดมันต้นหั่นน่ะ
โดย
ลูกเสือยาเมื่อบอนเนอะ
กินแต่ยอดมันต้นผักกูด
โดย
อืม โดยโดย
แต่เรือลนอุ่นเลย
<laughs>
อุ่นน่ะ
ฝนสิตกแล้วนี่เนาะ
เอออย่าบ่จักมันตกจักมี
อืม
อย่างก็ไม่ได้ตกมันเลย
โดยโดย อ่าไปซะพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญซื้อข้าวมาอยู่ถุงหนึ่งพี่น้องเนาะถุงห้าโลอะเอามาอ่าให้แม่ตู้เพิ่นพอได้นึ่งกินเนาะ
เรามาทุกข์
อืม โดยโดย อ่าเนาะเอา
ทุกข์ยากไอ้ลูกเอ้ย
โดยไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาข้าวกันเด้อ
โดย
อืมเดี๋ยวหิ้วกล้วยไปก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปเอาข้าวในรถลูก
โดยเดี๋ยวเราจะไปเอามาให้แม่ตู้จะไปนำเราบ่ ย่างได้บ่ ไหวบ่
มีไว้เอ้ย
อืมบ่ไปก็อย่าเดี๋ยวเราเอามาให้ก็ได้
โดย
ท่าอยู่นี่เด้อ
โดย
เออท่าแป๊บ
นี่เอามานี่
ฮะ
เอามากล้วยนี่
เอาเอากล้วยให้เรา
เออ
อ่าสิหิ้วไปให้
ให้เจ้าแหละลูกเอ้ย
อืมบ่หิ้วไปก็อย่าเดี๋ยวเราหิ้วเอง
ไป
เดี๋ยวเราหิ้วไปเองตู้
เออโดย
เดี๋ยวเราหิ้วไปเองเออ อยากให้เราก็ได้
เออให้อยากข่าวนี่
ว่าว่าบ่เอาก็ยังอยากให้ โอ้ยเนาะแนวนี้แหละคนเฒ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
รู้จัก แบ่งปัน บ่บ่หิ้วก็อย่าเดี๋ยวเราหิ้วเองตู้ ไว้หั่นน่ะ อ่าถ้าเราถ้าเราอยู่รุมนี่เด้อ
โดย
ถ้าเราอยู่นี่เด้อเดี๋ยวเราไปเอามาให้เด้อ อ่าโอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอา <laughs> หาอยู่นี่แล้ว <laughs> ฮะไปพี่น้องเราบ่เราฟังบ่เข้าใจตามเบิ่งนี่เนาะ
โดย
มามาเดี๋ยวเฮาหิ้วเอง
บ่
เดี๋ยวเฮาหิ้วเอง
เอา
อ่ะบ่ยอมบ่ให้เลย <laughs> เนาะ <laughs> เราบ่ยอมให้หิ้วได้ รถแก่กล้วยได้เนาะ อืมโอ้ อุปกรณ์แก่กล้วยพี่น้องเอ้ย บอกให้ถ่ายอยู่พุ่นก็ยังมาไม่ตู้นี่
โดย เราได้ไปยัง เมื่อย
อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็คือทางตู้เพิ่นจะมาเอง
โดย
เนาะ
เออเข้าใจบ่
อ่าเอากล้วยให้
นี่ให้กล้วย
เนาะ
ให้ใจเธอ
เออ
อ่า
<laughs>
กล้วยบ่แม่
อ่า
โอ
โดย้
ยเนาะ
อืม
เจ็บแอวบ่สบาย
เจ็บแอว
โดย
เจ็บแอวก็ถือลุงใหญ่แท้ขนาด
อ่ะ
<laughs>
ถือนี่
เนาะ
เดี๋ยวเอาข้าวให้เราก่อนพี่น้องเลยเนาะ
โดย
ยังก็มีตู้
โดยยก
มีหยัง
ข้าวได้ข้าวกิน
คือว่าให้ให้หยังกิน
ฮะ
ให้ข้าวชนะ
อ่า
ให้ ห้องให้นี่บ่
อ่าไปเดี๋ยวเราหิวไปส่งตู้
โดย
เดี๋ยวเราหิวไปส่ง
ไป
อ่า อ่า
อ่านะ
<laughs> เราหิวกล้วยมาส่งพี่น้องเนาะ
โดย เก็บไว้
<laughs> เข้าถุงหาโลพี่น้องเนาะ
จังจังมือจะไปบรรลุ
ฮะ
ให้จะตัดอีกลัว
อยากอยากตัดกล้วยอีก
เออโดย
อยาก
โดยโดย
พอแล้ว มื้อหน้าบ่
โดย
อยากตัดกล้วยฝากอีก
โดย
โอ้ยสามนี่ก็กินบ่เบิดเลยตุ เนาะ
โดย
<laughs> มันเป็นยังก็ไอ้นี่ มันรุดบ่ <laughs> มาตู้มา
โดย
ย่างย่างย่าง เนี่ยนี่แหละบ่อยากให้เราไปนำเราย่างนังโคตรลังโกง
ย่างเอาไปไม่ได้แหง
อืม
เจ็บแอวนี่
โดย
หาเจ็บอีหลี
อืม อ่ะไปนี่เนาะ
โดย
ปึ๊บ อ่ากินเด้อนมนี่เด้อ
โดย
อ่าเบิ่ง
อะไรงานเนี่ย
อ่าเอาเงินให้เราก่อนพี่น้อง
ให้ ขอ ให้ให้นี่คือคือมาลูกเอ้ย
อ่ะ ไปซื้อเด้อ
โดย
ใบยังนี่นะ ใบยังนี่นะ
จักซ้ำ
ไม่ ใบนี่
อ่าใบยังนี่
ใบห้าสิบ
ใบห้าสิบโอ้จักอยู่ <laughs> เก็บไปเด้อ
<laughs> โดย
ซื้อของกินเด้อ
เจ้า
อ่า
ข้าวเค็มก็ว่าพอแล้วมาไหน
อ่าโดย
ว่าพอก็ตาม
อืม
ได้โลน้องฉันนี่
โดย อ่ะช่วยเหลือกันไปเนาะเฮ็ดได้มันอ่ามีบ่หลายพี่น้องเนาะช่วยเหลือ
โดย
พอให้เราได้กิน
เจ้า
โดยโดยอ่ะจังใดเฮาเดินทางเด้อตู้เด้อ
เจ้าเจ้าลูกเอ้ย เออ
ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อเอามากล้วยให้เด้ออยู่ดีมีแฮง
เออ เออจะ โดย
เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ
เจ้าก็เอออยู่ดีไม่แห้งเด้อลูกเอ้ย
โดยเนาะ
มื้ออื่นมื้อฮือจะไปดีบ่
โดยโดย อ่าไปลาเลยเด้อ
โดย
โดยเนาะ
สาธุ
สาธุเนาะ
กับใจ
อ่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลาก่อนพี่น้องเลย
ขอบใจเด้อ
เดินทางก่อน
โดยแม่
<laughs> มาหาทั้งอายะปุ่นเนาะ
เอออย่าเปิ้น
อายะปุ่น
เออ
อ่าแม่ตู้นี่แหละพี่น้องเนาะ
เออแม่ตู้
มาเยี่ยมมายามก่อนหลังจากที่มามื้อนั้นเนาะ
โดย จ้า
โอ้นมกับลูกหลานเอาแล่นเข้าเบิดแหละพี่น้องเลย
ทันบ่บุ
บ่ได้กินเนาะ <laughs> อ้าวบ่เป็นหยังเนาะเฮ็ดได้ไดลูกหลานหลายพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้เกินได้ ได้ขาย ตอนนาจะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลา
ตอนนาจะไปบ้านลูก
ฮะ
ตอนนาจะไปบ่หมื่นบ่ฮือบ่
ไปไส
ไปเฮือนเฮานี่บ้านเฮานี่
อยู่ไสบ้านเจ้าน่ะ
นี่บ้านทะเลนี่
อืมโดยมื้อใดมาพุ่นแหละเด้อ
โดย
อืม <laughs> เราบอกกลับกันนะ
ข่าวนี่
อืมโดยโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ล่ำลาก่อนพี่น้องพบเจอกันคลิปหน้าคือเก่าคือเดิมสำหรับวันนี้ไปก่อนพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะบ๊ายบาย
เข้าใจแล้วลูก โดย
อ่าฮะโดยโดยอ่ะเอามาเอามาตู้มา
ใจเด้อ